สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณเปานะครับก็ วันนี้ จะมารีวิวอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ทีก้ากันเลยนะครับ แล้วก็แกะกล่องไอ้แกะสติกเกอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ตัวกันก่อนเลย แกะกันนะครับ โอเคฮะ ก็ ทำมา สวยดีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับขอดูก่อนเขาบอกว่าอะไรบ้าง อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับเอ้ยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกครับต้อง ก็ประมาณว่า เนี่ย อุลตร้าแมนทีก้านะครับสูงห้าสิบสามเมตรนะครับ หนักไม่รู้หนักไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ เท่ดีนะครับ มา เรามาดูที่เท้ากันก่อนนะครับ สัดส่วนดูสวยดีนะครับ เขาบอกว่ามันได้ สองพันเก้า ไชน่า เจ็ดห้า สามสี่ อี สามศูนย์สี่ โอ้ยชิป ข้างหลังนะครับ มันจะยังไงอะ ถ้าปรับข้างหลังตรงนะครับมันข้างหน้าก็จะเบี้ยวครับ เพราะว่าเขาทำมา ไม่สมดุลเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทำดูสวยแล้วแหละเนี่ยถ้าปรับอย่างเงี้ยจะ แบบ ก็ดูสวยนะครับ การทำสีนะครับเรื่องการทำสีก็ การทำสีนะครับขอตรวจสอบก่อนนะครับ ขอตรวจสอบแป๊บนะครับก็ ทำสีไม่ค่อยเนียบนะครับ การทำสีไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็ใช้ได้นะครับ จากการทำสีก็จะมีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะครับ เหมือนจะเป็น พวกรอยครับแต่ก็ ถือว่ายังเป็น ของที่ เอาไว้สะสมกันได้นะครับ ส่วนประวัตินะครับทีก้า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่รู้ครับ คนที่แปลงร่างนะครับ ชื่ออะไร อะไรกะกะไดโกะไดโกะ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละครับจำไม่ค่อยได้แล้ว นะครับก็เมื่อวานยังจำได้นะครับ อาสึกะหรือเปล่าอาสึกะไดโกะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็ เป็นผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะครับ ก็ <sighs> พูดก็เยอะไปนะครับ แต่ก็ <coughs> อีกแล้วนะครับ ก็เอ้ย มันสวยดีนะครับ ผมชอบก็ตรงที่แบบรูปตรงหมัดนะครับ ส่วนอุลตร้าแมนที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ จะไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้วนะครับ นั่นนะครับ ก็ผมจะเก็บใส่ไว้ในกล่องนะครับ เพราะว่ายังไม่มีตู้เก็บของใส่นะครับ เดี๋ยวทีก้านี่จะเก็บไปรวมกับพวกนั้นแล้วนะครับ ดูจากสีจากกล้อง เอ้ย ดูสีจากในกล้องนะครับ อุลตร้าแมนทีก้า จะดูสดใสนะครับ เลื่อนล่าเริงครับ ส่วนตรงไอ้ตรงที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แต่ของจริงของผมมันเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับ มันเป็นสีม่วงๆครับ แต่ในกล้องมันจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ตรงตา ผมเปิดแฟลชนะครับ มัน มันไม่ได้เรืองแสงนะครับ ขอบอกไว้ก่อน นะครับ เนี่ย ถ้าเราสมมุติว่าเราเปิดไฟฉายนะครับ แล้วเราแบบ เนี่ยแบบยังไงอะครับ คุณก็จะมองไม่เห็นเงาของ อุลตร้าแมนทีก้าที่อยู่ด้านตรงกำแพงครับ เพราะว่ามันแบบยังไงครับ ถ้ามองด้านข้างของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเท่ครับ ก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ คนที่แปลงร่างน่าจะเป็นอาสึกะหรือเปล่า อาสึกะไดโกะนะครับ <coughs> เอ่อ อยู่ในหน่วยปฏิบัติการ อะไรสักอย่าง <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ ก็ อันนี้ไม่ได้สืบหาครับ เพราะว่า เวลาดูอุลตร้าแมนนะครับ ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับ ดูแต่แบบในเรื่องเลยนะครับ แต่ถ้า เราดูในเรื่องก็จะรู้มาบางสิ่งบางอย่างว่า หน่วย เราอุลตร้าแมนนี่มันอยู่อยู่ คนที่แปลงร่างมันใครอยู่หน่วยใด เออแล้ว มาจากไหนนะครับ ก็น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยนะครับ อุลตร้าแมนทีก้านะครับ ไม่ได้มาจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด นะครับ เออ น่าจะใช่นะ ไม่ได้มาจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด คอสมอสด้วย ไดนาด้วยมั้ง ไกอาด้วยเปล่า ไม่รู้ นะครับ ก็ ไอเนี่ย ไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นอะ มันก็เท่ดีนะครับ มันสู้กับไกอา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนพิเศษเลยมั้ง ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาดูส่วนหัวนะครับ ตรงนี้จะแบบ มันจะบุบๆนะฮะ ตรงไอ้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นก็ได้ หรือว่าเห็นนะครับ นะครับ มันจะบุ๋มลงไปแล้วครับ ไม่รู้เพราะมันเป็นเพราะเพราะอะไรนะครับ หรือว่ามันมีในเรื่องอยู่แล้ว เพราะผมไม่ค่อยสังเกตนะครับ แต่แบบมันเท่มากๆจริงๆอะ ถ้า ถ้าแบบมีชุดขายอะแบบชุดชุดอุลตร้าแมนทีก้าอย่างเงี้ยแบบเป็นชุดแบบนี้เลยอะ อยากใส่มาก เหมือนในอุลตร้าแมนโชว์ครับเท่จริงๆครับ ผมชอบไอ้ตรงสีที่มันแบบที่เขาบอกกันว่าอุลตร้าแมนทีก้าครับ เป็น ตัว เป็นคนแรกครับที่ มีสีน้ำเงินนะครับในตัวครับ แล้วสามารถเปลี่ยนร่างได้ครับ เอออุลตร้าแมนทีก้าเนี่ย ผมอะ ไปเจอสองร่างครับ ร่างสีแดงกับร่างสีน้ำเงินนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาครับเพราะว่าเห็นร่างเนี้ยมันเป็นร่างที่เท่มากๆชอบครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับสัดส่วนก็ใช้ดีเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สัดส่วนก็ดีนะครับ ก็ถ้า มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เออ ยังไงอะอะไรต่อวะจะพูดอะไรต่อวะ อืม ก็ตรงนี้นะครับ ตรงตาครับจะมีบุ๋มๆเหมือนในหนังอะ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ใช้ได้ครับที่ผมชอบอยู่ตรงนึงก็คือตรงมือครับ ผมชอบมันมือครับเป็นแบบไงครับ เท่มากครับ เอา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 เท้ามาโชว์หรือเปล่าครับไม่ใช่แล้ว นะครับมือตรงมือกันนะครับโดนกันกันดีกว่านะครับ เวลาแปลงร่างครับก็ ก็ยา เอ้ยไม่ใช่ทีก้านะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อนนะครับบ๊ายบาย บายบาย นะครับเออแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ เออถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ย ไอตอนอะไรนะ ตอนที่มันโดนความมืดอะครับ ตอนสุดท้ายเอ้ยตอนที่แบบที่ทีก้าแปลงร่างไม่ได้แล้วอะครับแล้วปรากฏว่า ไอ้นั่นอะอะไรวะมันมี ไอ้มนุษย์เนี่ยมนุษย์โลกเนี่ยมัน มันมัน มันกวนนะครับ ไประเบิดไอ้นั่นอะระเบิดที่ผนึกไว้อะครับทำให้กลายเป็น ทำให้ไอ้ไอ้หุ่นอุลตร้าแมนสามตัวนั้นอะผมไม่รู้จะชื่อมันนะครับ ทำให้มันฟื้นขึ้นมานะครับฟื้นคืนชีพนั่นเองนะครับ แล้วมันก็ทำลาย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 นะครับ แล้วมันก็ไปหาพระเอกครับ ไอ้คนไอ้ผู้หญิงครับ มันเป็นมันชอบ เออไดโกะนะครับมันชอบอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะครับ แต่ก่อนนะครับอุลตร้าแมนทีก้าเป็นร่างดำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วเวลามันอยู่กับคนนะครับ มันมีคนมีมีแสงสว่างอะเออใช่แล้วมันก็กลายเป็นร่าง เอออธรรมเอ้ยไม่ใช่อธรรมนั่นมันตัวโกง ฝ่ายธรรมะนะครับ ธรรมะชนะอธรรม นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย